แต่ว่าหนึ่งเรื่องราวที่ไม่ต้องนานๆเห็นที เห็นตลอดเลยคือความเฮฮาของสองพิธีกรจาก Sound Check คุณผู้ชมตั้มซานิคือเป็นคู่ป่วน ไม่ว่าแขกรับเชิญจะเป็นใครสองคนนี้ป่วนและฮาได้ตลอดเลย
นี่ฉันเคยเจอเขาในลิฟต์กันสองคนแล้วก็รู้สึกว่าอยู่ผิดที่ผิดทางหรือเปล่าเขาแซวกันด่ากันไปด่ากันมา
เป็นไง อ๋อเหรอ
แล้วรายการนี้ถ้าขาดคู่นี้ไปเนี่ยไม่มีสีสันเท่านี้จริงๆ
ไม่ได้ไม่ได้นี่แค่เปิดตัวก็หมุนตัวสักแหม่ทั่วเวทีแล้วคุณผู้ชมฮะตั้มเองเขามีเคล็ดลับนะเคล็ดลับที่ทำให้แขกรับเชิญที่มาเขาตกหลุมรักด้วยมันคืออะไรฟังหน่อยฮะ
ผมว่ามันเป็นความบ้าบอคอแตก ผมว่ามันเป็นความ สนุกแบบไร้ขีดจำกัด เราก็ไม่ได้คิดว่าเราเป็นพิธีกร เราเหมือนนั่งคุยกันอยู่ที่บ้าน เหมือนเรา entertain เพื่อนๆที่มาบ้านเรา อย่างนั้นเลย feel นั้นเรารู้สึกงั้น ตอนนี้นะครับเป็น weekly เลย เป็นวันเดียวเลยครับผมก็คืออาทิตย์หนึ่งเราจะเจอกันครั้งหนึ่ง ซึ่งต้องบอกเลยว่ายิ่งใหญ่กว่าเดิมนะ ยิ่งใหญ่ด้วยฉากแสงสีเสียงอลังการมากขึ้น โชว์พิเศษก็อลังการยิ่งใหญ่มากขึ้น แต่ว่าพิธีกรนะยังเป็นน้องตั้มและคุณซานิคนดีคนเดิม แต่เพิ่มเติมก็คือว่าสนุกสนานมากขึ้นแน่นอน และแขกรับเชิญทุกคนคือมาแบบเข้มข้นมากๆ และก็จะมาร่วมทำโชว์กัน เพื่อมอบความสุขให้กับทุกคน เมื่อได้ดู SoundCheck ครับผม
พิธีกรเหมือนเดิมตั้มซานิแต่ว่าคุณผู้ชมแสงสีเสียงทุกอย่างตระการตามากๆนะคะเพราะฉะนั้นบอกเลยว่า
แต่
วันอังคารของทุกคนจะเปลี่ยนไป อย่าลืมเปิด
ครับ
Sound Check นะคะ และคืนนี้เตรียมพบกับน้องเจ้าขุนจักรพรรดิค่ะนี่ศิลปินรุ่นใหม่ไฟแรงขวัญใจของป้าๆอย่างฉันนะคะ
นี่คนนี้คนนี้คนนี้ เอาเป็นป้าซะแล้วโถ
พร้อมกับความตั้งใจเกินร้อยรอติดตามการพร้อมกับเอมวิทวัฒน์ค่ะแน่นอนอินฟลูเอนเซอร์ปากร้ายอารมณ์ดีมาพร้อมซิงเกิลใหม่ที่จึ้งสุดๆ
คนนี้
มนุษย์ป้า
นี่ชื่อเพลงเหรอ
ติดตามชม 4 ทุ่มครึ่งช่องวัน 31 นะคะอย่างที่บอกว่าแบบสีสันอลังการมากๆ
โอ้ยอยากเห็นนะ
และที่เหมือนเดิมก็คือพิธีกรฝีปากคู่นี้
นี่คือความสำคัญไงเคมีอ่ะเอมิทวัฒน์เจอกับซานิกับตั้มโอ้โหห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ